นี่ครับเพื่อนๆครับ ได้ขึ้นมาเจอเพิงหินนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ มีรอยคนเกาะจุดไฟเลยครับ ในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคานเข้าไปดูครับ นี่ครับน้องต้นมันได้ไปตัดคัน เบ็ดแล้วนะครับ ที่จะใช้สำหรับตกปลานะครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับโบ้นะครับออกล่าทำกินนะครับ วันนี้เราได้ขึ้นมาบนยอดเขานะครับนี่ครับช่วงระหว่างทางก็ได้เห็นแล้วครับ มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะเลยครับบนจุดชมวิวครับ แต่เราขึ้นไปไม่ถึงจุดชมวิวครับ ระหว่าง กลางเขาครับ มันจะมีห้วยลำเส้นเล็กๆครับไหลลงมาครับ เราขึ้นมาตามหาปลากั้งครับ หรือปลาช่อนภูเขานะครับ วันนี้เราได้มากัน3คนครับนี่ครับ มีนี่นะครับ
สวัสดีครับผมนรงค์ป่าครับ
แล้วก็นี่ครับ
สวัสดีครับลงครับ
นี่ครับลงดินเหนียว3ทีนะครับนี่ วันนี้เราจะมา ตามหาปลาช่อนหรือปลากั้งไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ ถ้ามีก็น่าจะได้ครับน้องต้นมันก็อยากจะไปตกปลาแย่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นมาเชียร์นะว่าจะได้ปลาหรือเปล่าครับ
กินแล้วครับกินแล้ว ผมจะลองวิทย์ดูนะครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ นี่ก็ แถวบ้านผมเรียกปลากั้งครับ แต่ที่อื่นเขาก็เรียกกันว่าปลาช่อนภูเขา
นี่นะครับ
แต้มแรกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ลายมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อุ้ย อุ้ย
นี่ครับ
เนี่ยลายมันจะเป็นแบบนี้นะ
สีสันคล้ายๆปลาช่อนเลยครับสีสันค่อนข้างจะสวยงามเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปแบบ ตากแดดแดดเดียวนะครับ อร่อยมากครับเนี่ย
นี่นะครับ น้องต้นมันก็ได้เหมือนกันแล้วนะครับ แต่ของน้องต้นมันนี่ก็จะไซส์ ค่อนข้างจะน่ารักเลยนะครับเหมือนน้องต้นมันเลยครับ เดี๋ยวเนี่ยมาเทียบกับของลงดินเหนียวสามทีนะครับนะครับ
นี่นะครับ มาเทียบกันเลยนะ
โอ้ไซส์ต่างกันเลยครับ นะครับ
นั่น ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห
ตัวนี้ใหญ่เลยครับ
โอ้ตัวนี้สวยเลยครับ ดูครับดูลาย
สวยครับดูลวดลายครับนี่อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเพราะแสงเข้าแล้ว
ลายสวยมาก
นี่ครับ
สวยใหญ่อ้วนมากครับ
โอ้ เข้าลองนี้ เอากินแล้ว กินแล้ว โอ้โหนี่ครับ หน้าตาปลากั้งแล้วครับ เหมือนปลาช่อนครับแค่ครีบจะมีสีสันนะครับตรงครีบมันเนี่ยครับ เนี่ย เลือดนะ ครับลองหินนี้ ดูแล้วน่าจะมีวิแววตัวใหญ่นะครับ อ้าวกินนะครับเพื่อน โอ้ยติดครับ
โอ
นี่โอ้
้
นี่ครับบอกแล้วครับนี่ครับใต้ร่องหินจะตัวใหญ่หน่อยครับ โอ้สีสวยครับ เดี๋ยวผมไปเอากระป๋องกันนะครับ กูลำบากแล้วมั้ง
กินแล้วนะครับกินแล้ว
นะครับเพื่อนๆเรากินแล้วนะครับ
ลากไปแล้วครับ
โอ้
มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม โอ้โห สีสันสวยงามครับสวยมาก ลาย
อ๋อลาเข้าไปแล้ว เอา
โอ้โหนี่ครับ
โอ้สายสวยเลยครับเนี่ย
สวยมาก ตัวก็ประมาณนี้แหละ
นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ได้ขึ้นมาเจอเพิงหินนะครับ นี่ครับ มีเข้าในรูนะครับ เราก็ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ มีช่องขึ้นไปข้างบนนู้นนี่ครับ ไม่กล้าขึ้นไปครับ เพิงหินจะใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันต่อดีกว่าครับ โอ้ เพิงหินนี้มีช่องอะไรซับซ้อนมากเลยครับ มีทางเขาออกหลายช่องเลยครับ นี่ก็ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรมาอาศัยอยู่ครับ ทางเลื่อมเลยครับดูครับ น่ากลัว นี่ครับเพื่อนๆครับ มีรอยคนเกาะจุดไฟเลยครับ ในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคานเข้าไปดูครับ ไม่รู้จะเจออะไรครับเอาเพื่อนๆครับ เจออะไรไม่รู้คล้ายๆกดหรอ มันมีอะไรมันคล้ายๆมันเหมือนกดอะ คล้ายๆกด มันเป็นกดอะ เป็นอะไร ที่มันคล้ายๆอะไรก็ไม่รู้ ยังเข้าไปได้นะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยลงมาดูดิ เหรอ เนี่ย มันเป็นอะไรไม่รู้ ไม่ มันปิดฝาไปด้วยไม่กล้าเปิดด้วย มีเสียงอะไรข้างในก็ไม่รู้ เข้าไปได้อีกเรื่อยๆนะเพื่อนๆครับ เหมือนมันมีเสียงอะไรอยู่ข้างในไม่รู้ ไม่กล้าเข้าไปด้วย ไม่กล้ายุ่งครับ ถอยเราออกกันดีกว่าครับ เนี่ย ปักทางครับ เดี๋ยวจะลงมาตกทางข้างล่างต่อครับอีกฟางหนึ่งครับ อันนี้เพื่อนลงก็ได้ย่อนลงไปแล้วครับ
กินแล้วครับกินแล้ว
อ๋อกินแล้วนะครับ รอดูตัวครับ โอ้สายสวยแล้วครับ
สวยครับ
นี่ครับ
เฮ้ยต้องฟองน้ำเป็นฟองน้ำ
หลุด <laughs>
ตัวใหญ่ด้วย
หลุดครับเพื่อนๆครับ
โบก็ได้ทำการปล่อยปลาแล้ว
เอาใหม่ครับนี่ครับ แล้ว
จับดิไปจับดิ
นี่ครับ หลุดอีกรอบหนึงนะครับ <laughs> โอ้ โอ้นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนสถานโอ้ แถวนี้สถานที่สวยมากเลยครับ โหน่ามาเล่นน้ำมากเลยครับเพื่อนๆ ลงไว้ถือกระป๋องนี่ไปด้วยวะ เนี่ยครับ ไปถ่ายไกลครับโอ้เสียวลื่นมากเลยครับเพราะรองเท้าเปียกเลยครับ
ลื่นเนี่ย
ลื่นนะ
ลึกด้วย
นี่ครับ
ก็ช่องน้ำเนี่ยที่จะมาตก
เดี๋ยวจะลงไปช่องล่างนู้นเลยครับ โอ้โอ้ เอาน้ำขุ่นด้วยปลากินเหรอ หาต้นไม้ เดี๋ยวดูกันยาวๆจะพาลงไป ให้ดูช่องทางข้างล่างนู้นหน่อยครับ นี่ครับ ดู มันตกครับโอ้ เนี่ยเป็นผ้าเลยครับ โอ้ โคตรสวยเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ การน้ำตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะจับปลาตรงนี้ครับ ใครจะตกไม่กินจะมีเยอะมากเลยครับ ตอนนี้น้องต้นไม้ก็ได้ทำฝ่ายแล้วครับ ฝ่ายกั้นน้ำครับ นี่ น้องต้นไม้มาเจอตัวครับ เดี๋ยว เข้ารูตรงนั้นรูนั้นนะ ไม้ครับ ได้ปะ ฮะฮะ น้องต้นไม้จับได้ยัง นี่เดี๋ยว
ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว
เอาหลายตัวแล้วน้องต้นไม้มันหลายตัวแล้ว ได้สักตัวยัง อ๋อนี่ครับ ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับเดี๋ยวไปใส่ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ประมาณได้แล้ว หลายตัวเลยครับ
ไหนกล้องมาใส่ดิ
เดี๋ยวเอากระป๋องมาเดี๋ยวครับ
นี่เพียบเลย
นี่ได้ตัวนึงครับมันประมาณเพียบเลยครับ
นี่
อ๋ออยู่ในรูเลยครับ โอ้รูเข้าไปสุดแขนแล้ว นี่โอ้ ครับ
นี่
นี่ครับ
อีกห้าเลยจ้ะ
มาอีกแล้ว แหวกไปเรื่อยครับ
เอ้าเป็นรูเข้าไปเหรอ
เป็นรูไม้
มีป่ะ
ไม่รู้ นี่ครับ
นี่นะครับเราก็ เปลี่ยนแผนมา
เดี๋ยวน้ำเลยครับ
วิทน้ำแล้วจับปลากันนะครับ
นี่
นี่เดี๋ยว โอ้โห อย่างเยอะครับ โยน ออกไปแล้ว <laughs> ไม่ทัน นี่ก็น้องต้นมันก็สนุกมากเลยครับ
ไม่โดนนะ โดนครับอยู่ข้างในกระบอกครับอยู่ในกระบอก <laughs> เนี่ยครับ
หลุดไปหมดแล้ว มันกระโดดออกไปนู่นเลย ไปนู่นแต่ โอ้เผื่อไม่ได้เลย นี่มันโดดออกหมดแล้วเกี่ยวเนี่ยหลุมมึงอะ
ผมก็ไม่อยู่ตรงนี้
น้องต้นมันนะ
1 2
นี่ครับเราจะให้น้องต้นมันน้ำแล้ว วันนี้เราก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปทำอาหารหุงข้าวครับ
3 4
แล้วก็
5
อันนี้เราไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรครับ
6
เดี๋ยวรอน้องต้นมันน้ำก่อนครับรู้สึกว่าปล่อยไปหลายตัวเลยครับ
7 8
ใส่ไปในอ่างนี้ครับมันเดินออกไปต่อครับ
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 26 27 28 29. 30.
แต่ไม่โดน ตัวเอาตัวแรกจำได้ห่างข้าง
31.
ครับ31ตัวครับ เนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันดีกว่าครับไปหุงข้าวกันครับหิวข้าวครับเริ่มนี้ก็เที่ยงแล้วครับ ก็จะขอกลับกันแล้วนะครับเราไม่ได้หุงข้าวแล้วครับเพราะเราลืมเอาข้าวสารมานะครับ เลยต้องอดข้าวครับเลยต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe ให้กับช่องออกล่าทำกินนะครับ แล้วก็ช่องนี้ครับ ต้นมันคนป่านะครับ ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับเดี๋ยว ลงดิดนิ้วทำทีครับ